ครับผมสวัสดีครับ ก้อยพี่น้องก้อย ก้อยขมครับผมขี้เพียหอมๆขาดอยู่สามกองครับผมกำลังเฮ็ดเพิ่มครับส่งลูกค้ามานี่ ก้อยแบบลูกอีสานในต่างแดนครับผักคุณ กำลังเฮ็ดสูตรจุน้ำพี่น้องออเดอร์ นี่ครับสูตรจุครับผม เนื้อสดๆครับ ไข่ห่างห้างก็มี กำลังสิปาดครับผมกำลังซอยเนื้อรอสามสิบกีบแล้วก็ตับ ทางหนึ่งก็เป็นต้มพี่น้อง นี่ครับเป็นน้ำตกลีน บ่ได้ถ่ายตอนปรุงเลยพี่น้อง ถ่ายตอนเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าต้องทำเวลาครับทางนี้เป็นต้มน่องงัว ต้มแล้วคั่วพริกใส่หอมๆครับนี่ ต้มน่องงัวแซ่บๆหม้อใหญ่เลยพี่น้อง ทางนี้เป็นต้มเนื้อเปียครับผลเพียเฮา นี่หม้อใหญ่แค่นี้ครับ เปิดตัวพ่อค้า นี่ครับ ต้มแซ่บๆเดี๋ยวมาใส่ใส่ขวดน้ำ นี่ แล้วพลถ้วยพลจานครับ เดี๋ยวมาซอยอันนี้ก่อนเนาะ ขาดอยู่สามกล่องสี่กล่องครับ ก่อยเหมือนก้อนมองหัน นี่ครับหน้าตาน้ำตกเนาะ อืม ตับก็สามสิบกีบ ซอยเรียบร้อยครับเดี๋ยวสิมาใส่เกี๊ยวแล้วก็ขี้เพี้ย ใส่ครับผม นี่ครับข้างนี้ใส่เรียบร้อยครับผมใส่ขวดเด้อพี่น้อง นี่ครับต้มใส่ขวดครับผม บ่หันบ่ได้ใส่เพราะว่าคนบ่มักใส่ขวดก็มีครับผมแต่ว่าคนมักก็หลาย จัดให้เขาเลยครับ นะครับข้างนี้เป็นชุดจุครับผม รออีกอันนึงครับผม เนี่ยบ่พอกัน <laughs> เฮ็ดหลายอย่างหัวทั้งก้อยครับผม สามสิบกีบก็ย่างอยู่เดี๋ยวสิเอาไปฝากน้องตัวนี้กับตับ ก็สิไปส่งน้องนะครับน้องสั่งกับข้าวนำ ก็สิไปลองตกปลาจักหน่อยเพราะว่าหม้องกางเต็นท์ก็ ข้างหม้องตกปลาครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้น้องเพิ่น นี่ครับผม แจ่วขี้เพี้ยแจ่วเพี้ยขมๆหอมๆพี่น้อง เบิ่งสีสันครับผม สุดยอดเลย ใส่เพี้ยหอมๆบี้ขมๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ ซอยเอียงเขาเรียบร้อยแล้วครับ นี่พวกนี้จุ เข่า เข่า ต้มลาบน้ำตก ไปแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> บ่ได้ปรุงตอนเฮ็ดเนาะเพราะว่าใส่เวลาครับมันสี ตอนนี้มันสิบโมงสิกว่าแล้วที่จะไปส่งเขากินข้าวเที่ยงพอดี นะสิโอเคครับผม ถ้านี่ก็ต้มอีกพี่น้องบ่พอกัน นี่ครับ ต้มอีกใส่ผักเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยครับผมต้มหม้อสองน้อยหนึ่งครับผมบ่พอกัน ตัวที่ต้มไว้แล้วครับแต่ว่ามาปรุงน้ำใหม่ใส่เพียใหม่ครับ ทางนี้ต้มน่องงัวเหลือแต่น้ำหมดแล้ว ผ่านครับผมมื้อนี้ หลายชุดครับ เอาเดิมมื้อนี้ โอเคครับคลิปนี้ไว้ซ้ำคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวสิได้อาบน้ำแล้วก็ไปส่งของ ให้น้องแล้ว เอาตับเอา อันนี้ครับจุก้อยต้มไปส่งน้อง โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ